สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราอยู่กับ โคกหนองนาโมเดล บ้านว่าหมู่เก้าครับ เทศบาลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ กับโคกหนองนาแปลงนี้ครับที่ มีปัญหามากมายครับกับการทำงานครับต้องปักรอบที่สามครับผม แล้วก็ขุดบ่อ ครั้งแรกก็ไม่ได้ครับเนาะเราก็ได้ย้ายกลับไปทำงานที่อื่น และกลับมาครั้งที่สองก็ขุดไม่ได้เช่นกันครับ ขุดแล้วก็ต้องย้ายบ่อปักบ่อเสร็จลงไปจมครับ ขุดแล้วก็ต้องกลบครับโอ้โหปัญหาของเราครับเนาะ เนี่ย โคกหนองนาครับมีแต่ขุดแล้วจบครับเราขุดแล้วกลบครับผม โคกหนองนาบ่อนี้ก็จะมี รูปทรงของบ่อที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยครับเพราะว่าตรงนี้เป็นบ่อที่เพิ่ง ทำใหม่ครับเพราะว่าเรื่องของ เนื้อที่ การขุด มันหมดแล้วครับเนาะ ไม่เหลือที่ให้เราขุดแล้วครับ ไม่เหลือพื้นที่ที่ให้จะให้เราขุดก็เลยต้อง ขุดบ่อนี้ครับผมเนี่ย ขุดโคกหนองนาบ่อนี้บ่อทดแทน บ่อที่ขุดไม่ได้ครับ รูปทรงบ่อก็อาจจะไม่ตรงกับแบบของกรมที่ออกมาครับเพราะว่าพื้นที่มันทำไม่ได้ครับเนาะพวกเราก็ทำได้ตาม ตามที่ทำพอทำได้ครับก็สู้เต็มที่แล้วครับ สู้ให้เต็มที่แล้วครับเนาะ อัดกันเต็มที่ครับผมกับพวกน้องนาบ่อนี้ฮะ ตอนนี้เจ้าเจดเรซซิ่งครับหรือเจ้าเจดมือไวครับกำลังเป็น กำลังทำการถม บ่อครับผมถมบ่อตอนนี้ฮะถมบ่อที่เราขุดแล้วไปเจอดินพังครับเนาะ ไม่สนุกเลยครับผมเนาะ ขุดแล้วถมนี่ไม่ใช่เรื่อง เรื่องง่ายสำหรับเราเนาะหนึ่งก็สิ้นเปลืองน้ำมันเราสิ้นเปลืองเสียเวลาครับเนาะ ไม่ถือว่าได้กำไรครับมีแต่ว่าคำว่าขาดทุนหรือ อ่ากำไรน้อยครับ เพราะว่าโคกหนองนาที่ทำมาก็ไม่เคยเจอประมาณนี้ครับขุดไม่ได้คือจบครับ อันนี้ขุดไปเกือบชั้นบนเกือบหมดแล้ว มาเจอปัญหาครับพวกเราก็เลยก็ต้อง ถมคืนครับนะฮะ ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับเนาะ เป็นปัญหาที่เราไม่อยากเจออย่างมากมายเลยครับ โอ้โห การถมคืนนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกครับเนาะ นี่ฮะ บ่อนี้ถ้าเราไม่มีปัญหาครับเราจบวันนี้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องมาถมเลยถม ถมคืนไปกันแล้วก็ เราจบงานสบายๆเลยครับ แต่นี่ไม่ใช่ครับผมเนาะ เนี่ยขุดได้ประมาณเกือบชั้นแรกนะครับ ขุดไปเกือบครึ่งวันครับถมอีกครึ่งวันครับผมนี่ฮะ ทำไงได้ครับเนาะปัญหาเกิดแล้วก็ต้องแก้กันครับ ต้องโยนดินทอยดินครับเพื่อที่จะ ถมบ่อเก่าของเราครับ นี่ฮะ ขุดเองถมเองนักเลงพอครับเจ้าเจดเรซซิ่งครับและเจ้าเจดมือไวครับ โคกหนองนาโมเดลที่ แปลงนี้มีอุปสรรคและปัญหามาตั้งแต่ช่วงที่ตักแปลงแล้วครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นคลองไส้ไก่ครับผม คลองไส้ไก่ อ่าจะทำให้ได้ยาวที่สุดครับไม่รู้จะยาวถึงตรงไหนกันครับเนาะ คลองไส้ไก่ที่ ออกจากปากบ่อครับ เพราะเราต้องทำครับเพราะว่าโคกหนองนามันต้องมีครับเนาะไม่รู้จะทำยังไงครับเราเว้นที่ไว้แล้ว ไม่รู้จะขุดได้อีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับเราจะได้ลึกขนาดไหนครับเนาะฮะคลองไส้ไก่ที่ออกจาก อ่า นี่ฮะ คลองไส้ไก่ครับผม ที่ออกจากบ่อนี่ครับ โอ้เลยจะแก้ปัญหาอย่างเงี้ย อืมน่าจะโกยดินมากบตรงนี้ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีครับ จะโกยดินตรงนั้นครับมากบตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำคลองไส้ไก่ครับเนาะ ออกจากบ่อนี้ฮะทำใส่ท่อครับเนาะ แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ยาวมานี่ครับยาวมานี่เลย โอ้น่าจะสวยครับเป็นคัน นี่ฮะถึงนู่นเลยครับผม น่าจะดีครับผมเนาะ เพราะว่าจะได้เชื่อมทั้งสองบ่อครับน้ำมันจะได้เชื่อมทั้งสองบ่อครับ ก็จะขอเจ้าของแปลงซื้อท่อมาพวกนี้ครับเนาะมาใส่ มาใส่บ่อแล้วกัน นี่ฮะ จะให้เจ้าของแปลงเอา เราจะขุดจากตรงนั้นครับมาปิดตรงนี้แทนครับแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ครับ ไปอ้อมนู้นครับผมแล้วก็ ดึง อ่าดึงน้ำอ่าดึงท่อใส่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ใส่ตรงนู้นเนาะ จะมีน้ำ ทั้งสองบ่อครับนี่ฮะ บ่อนี้ครับสวยงามมากๆครับผมกับโคกหนองนาโมเดลครับ แต่ว่า เรื่องของ ตาน้ำครับหาไม่เจอเลยครับตรงนี้ ตรงที่กำลังถมเมื่อกี้ฮะอยู่ด้านนู้นฮะใกล้ๆกันประมาณแค่ อ่าไม่ถึงยี่สิบสามสิบเมตรครับสามสิบเมตรแต่ว่ามีน้ำแตกน้ำกระจายครับ ขุดแทบไม่ได้ครับแต่ว่า มาด้านนี้ขุดได้เฉยครับเจอดินหินดินดานดินเหนียวครับเนาะนี่ฮะ โคกหนองนาที่ พื้นที่แปลงเดียวกันแท้ๆครับแต่ว่าทำงานไม่ได้เลยทำงานยากมากครับ พวกเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ ดิ้นรนขุดครับเพราะว่าดิ้นรนเต็มที่ครับดิ้นรนที่จะหาเจ้าของก็ ช่วยเราเต็มที่ครับหาขอนไม้มาเพื่อที่จะ วาง เพื่อที่จะ อ่า รองแท็กของพวกเราเพื่อที่จะให้ขุดให้ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันยืนไม่ได้จริงๆครับเนาะสุดท้ายปลายทางก็คือ ยืนไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องจบครับต้องปิดเกมตรงนี้ครับเพื่อที่จะ ย้าย อีกบ่อหนึ่งไปอยู่ด้านล่างครับเนาะ บ่อนั้นเป็นด้านล่างกัน แต่ก็รูปทรงก็จะไม่ตรงกับของแบบของกรมครับเพราะว่ารูปทรงมันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าพื้นที่อ่าได้แค่นั้นครับเราเราทำต่อไม่ได้ครับเนาะ ทำได้แค่นั้นจริงๆครับผม โอ้โหดูดิฮะ อืมอืม ดูสภาพมันนะครับ พรุ่งนี้จบแน่นอนครับแปลงนี้ครับแปลงโคกหนองนาโมเดล แปลงสามไร่ครับ ถือว่าทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับผมเนาะ ขึ้นรถแล้วอัดตลอดนะครับกับเจ้าเจดเรซซิ่งครับ นี่ไง น้องคนนี้ถือว่าโอเคมากครับฝีมือแล้วก็นิสัยใจคอครับ โอ้ไม่มีโอเอครับผมทำงานนี่คืออัดอย่างเดียวครับ เช้าถึงเย็นเลยครับอัดอย่างเดียว พักแค่กินข้าวบางครั้งไม่ลงจากรถด้วยซ้ำครับวันหนึ่งไม่รู้จะลงรถหรือเปล่าครับ สงสัยฉี่ใส่กระป๋องครับเนาะเนี่ย เสียดายครับบ่อนี้เนาะ ถ้าขุดได้เพราะว่าออกน่าจะออกมาดูสวยงามแน่นอนครับ แต่มันไม่ได้แล้วครับเนาะว่าตามไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ก็ว่าตามไม่ได้ครับ เราอาจจะไม่สามารถเดินไปด้านนู้นได้เขากลัวมันจะจมครับก็เลยว่ายืนโยนไปเพื่อให้แห้งกว่านี้ให้เจ้าของเอารถไถ ดันช่วยครับนะ ก็ไม่กล้าเดินไปกลัวน่วมกลัวติดครับ ติดมายากเลยครับตรงนี้ ปัญหาเกิดแน่นอนครับ รถแมคโครติดนี่เป็นอะไรที่ สาหัสมากๆครับ แปลงนี้เราทำงาน เกินเวลาแล้วครับแปลงนี้เพราะว่าปัญหาอุปสรรคของเราครับเนาะ ปัญหาของหน้างานของเราครับ ถือว่าสวยครับผมเนาะถือว่าโคกหนองนาแปลงนี้ก็สมบูรณ์แบบครับผมเนาะเรื่องของความสวยงามเรื่องของความสะอาดสะอ้านเรื่องของ การเคลียริ่งพื้นที่ครับ แต่ที่ท่านเฉียงครับเนาะพวกเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะมันดึงดินให้ถึงจุดที่ ต้องการไม่ได้ครับมันจะแหว่งแหว่งตรงนั้นนิดนึงครับเนาะ แปลงมันจะแหว่งแหว่งหน่อย ตรงมุมแหว่งพอดีครับ นะฮะ มันคงไม่สมบูรณ์แบบอะไรเป๊ะขนาดนั้นครับเนาะ งาน ขุดครับผมว่าการดึงดินเราก็ทำเท่าที่เราดึงได้ครับนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้มาอยู่กับเจ้าเจดเรซิ่งครับเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับให้กำลังใจสักคลิปอ่าคนละคลิปคนละไลค์ครับเนาะคนละ subscribe กันครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ